ครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะอิ่มกันแล้วครับ ทั้งสามท่าน 4 5 6
มีที่ต่อ ไป
เรียบร้อยครับ
คือตรงนี้เย็นไหมวะ
ทำไมไม่
ฮะ ตรงนี้มีแอร์ ตรงนี้มีแฟน
ตรงนั้นมีอะไร
ตรงนั้นมีเธอ
<laughs>
ขอบคุณครับ นี่มีแอร์นั่นมีแฟนอันนี้มีเธอ
เน่จ๋า
เฮ้ยมึงไม่ปิดประตูให้ใครตี
โอ้ยเดี๋ยวมันปิดอัตโนมัติ
ไม่มีเลยไม่มีอัตโนมัติ
ไป
ทางเขาไป เฮ้ย
อุ้ยลูกอันนี้นี่นะ เราเพิ่งเห็น
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับผมเดินทางกลับ <laughs> เจ๊โบเจ้าท่องบ่
ทันไหมนี่
มีผัวกระท้องเหรอวะถามบ่คืดปะไง
<laughs>
เจ้าเนี่ยละมีเมียบ่ท้องจักเทียเมียบ่ท้องจักเทียเนาะ
มีน้ำยา
ไม่มีน้ำยาเมียไม่ท้องสักที
บุญเขาดูถูกเขาปะนี่ เฮ็ดให้เขาเบิ้งได้ไหม
เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่เขามีผัวเขาท้อง
ไปกลับบ้าน
เอา
ไป ไปแล้วครับพี่ออย ครับไปเจอกันโอกาสหน้า เจอกันใหม่3 โล3 โล
ไป จวดเลยพี่เอ๋ว
อยากกินอยู่
พี่เอ๋วจวด
เดี๋ยวซื้อของไปกินก่อนฝากด้วย
เอา
ตาตา
ออกจากร้านหนึ่งก็เข้าร้านหนึ่งครับ ปล่อยให้พี่เอ๋วถือแก้วรออยู่หน้
ไม่ต้องเข้ามา
บ้าน หน้าร้าน
ไปตัวตามรถไป
เจ๊บัวบอกกลับเลยครับ <laughs> โอ้อากาศร้อนอากาศร้อน
ตามทันไหมนี่ จับทางนี่แหละคุณเลยยาวเลย
เข้าปราสาท เดี๋ยว
ตัดยาวเลยอย่าไปวิ่งเส้นสุดเล็กเส้นเล็กทันเวลาไม่ได้หรอก ไปไหมนี่ไป ถ้าไป
เอา104 105
จะได้ง่ายๆ ถ้าไปก็เอา
ร้าน
ไป ถ้าจะเอารถไปไม่ต้องไป
กระเตี๋ยวตายายนะครับผม
ไม่ไกลไม่ถึงหรอก
อันนี้ ซูชิ ที่อำเภอนางรองครับ หลังจากที่เราไปดู สองซูเปอร์สตาร์ของเราครับสาวนุ่นน้ำซิ่งแล้วก็ช่างเอียวลั่นทุ่งนะครับไปทำการทดลองขับ อีซูซุตัวใหม่ของ เป็นไง
เราไปเหยียบแค่เร่งให้น้ำมัน
ที่นะคะ ก็เรียกได้ว่าการบริการดีๆแบบนี้นะคะมีที่นี่แล้วเราก็ยินดีที่จะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะสำหรับ
เฮ้ย แตะปุ๊บไปเลยต้นนี่ ไม่ใช่จะอยู่อย่างนี้เลยบอกพี่เหรอแตะปุ๊บอย่างนี้เลยบอก
อุดแล้วแล้วก็เปลี่ยนแค่คอแค่นั้นเองวิ่งดีด้วย เสียงมันเห็นไหม
ครับ
มันไอ้นี่กว่าของตีใช่ไหมหืนหืนหืน เอาแค่
เอาไอ้ที่เขาว่าอยู่
นี้ก็เปิดดูอ่ะ อันนี้ของเสียตีแบบเดิมๆอยู่นะครับ แค่นี้เอง แค่นี้แหละ ก็เดิมๆอะไรหมดทุกอย่างเปลี่ยนแค่คอ
อ๋อเปลี่ยนแค่คอนตัวนี้ใหม่
วิ่งดีเลย
ทำที่ไหน
ฮะ
ทำที่ไหน
สั่งเข้ามา
แล้วเรามาเปลี่ยนเองนะ
ก็เปลี่ยนเอง ไม่ให้ช่างเจขึ้นก็ได้ มาก็ใส่เหมือนเดิมหมดทุกอย่างก็ถอดแค่น็อต4ตัวตรงนี้แล้วก็ข้างล่างแค่นั้นเอง
ไม่ได้ทำอะไรเลย พวกระบบอื่นๆไม่ได้แตะ
นี่
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
1,300
เขาเรียกอะไร
ไอ ตัวหลอก ผีเสื้อกับตัวอุด EPR
โอ้ยคือบ้านแถวคือแท้
สวัสดีครับ
ที่ศูนย์จัดให้ เดี๋ยวต้องกระซิบกระซิบ
ศูนย์อีซูนะ ตอนที่เราเอารถไปเช็คบอกหรือยังไง
ใช่
เราบอกเขา บอกว่า
ฟังเสียงดู
เอากดให้มันหอบนะ นี่มีกดให้หอบด้วยครับ หอบนี่รถโยกอย่างนี้เลย <laughs> ไปเร็วเร็วจวด โอเคครับผม ทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนครับโอ้ยลายหัวลายตาลายมึนไปหมดแล้ว FC ไม่รู้ถ่ายอะไรให้กูดู FC บอก ต้องขออภัยด้วยนะครับ กดนู่นกดนี่มันก็เลยไปมั่วซั่วไปหมด ต่อไปนะครับช่างเอียวรันทุ่งแล้วก็ เจโบ อยู่ด้านหลัง นะครับ จะพาเราไป ที่อำเภอกาบเชิงครับ นี่ถอยรถแล้ว อำเภอกาบเชิงไม่รู้จะทันหรือเปล่า ไปดูรถ แบ็คโฮ ติดลมนะครับ ขึ้นหรือยังไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้ครับ ต้องจวดครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยจวดจวดจวด เจอกันใหม่นะครับผม